สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะสวยๆ น่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ ลองมาชมดูนะครับกับ FORD RANGER OPENCAB นะครับ ตัวนี้ 2.5 ดีเซลนะครับ ปี 2003 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ราคา 129,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ใช้เบอร์นี้เลย ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ กระบะพร้อมใช้นะครับ 129,000 บาทนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ 280,000 กิโลเมตรนะครับ ปี 2003 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ใครที่กำลังหากระบะไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เป็นแค็ปเปิดได้นะครับ ลองชมเช็คดูได้นะครับ จะตัดสินใจง่ายก็คือต้องไปชมไปเช็คทดลองขับนะครับ จะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ แค็ปเปิดได้แบบนี้นะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพดีครับ เน้นหาใช้งานราคาแสนต้นนะครับ ได้รถปี 2003 นะครับ เป็น 2.5 ดีเซล ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่บางแคนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับริ้วรอยตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้เลยครับ ยางดอกลึกใช้งานได้อีกนานครับล้อขนาด 15 นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากนำมาให้เลือกนะครับ ใครที่ชอบนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพดีนะครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ เน้นใช้งานนะครับในราคาแสนต้นๆนะครับ ก็เจรจาต่อรองกันนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ สภาพสวยรถเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ กระจกก็ไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าครบ ใช้งานได้ทันทีครับ 2.5 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ครับ ห้องเครื่องแห้งสวย หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ FORD Ranger ก็เรื่องความอึดถึกทนไม่เป็นรองอยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบและพร้อมหรือไม่นะครับ ได้ราคาได้สภาพนี้ โทรเจรจาสอบถามดูนะครับ ขอส่วนลดกันดูได้เลย แจ้งมาจากช่อง YouTube ก็การันตีการจัดส่งได้ครับ แต่ว่าอยากให้เน้นไปเช็ครถนะครับ คันนี้เซ็นทรัลล็อก น่าสนใจครับ ชมดูครับภายในสวยสะอาดนะครับ วิทยุมีฟังครับ เพลงมีฟัง เน้นเอาไปใช้งานนะครับ นี่นะครับ เปิดมาแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายพอประมาณนะครับ เน้นหาไว้ใช้งาน เน้นหาติดครอบครัว เน้นใช้งานทำเงินทำงานได้หมดครับ ก็ลองชมลองเลือกดูนะครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ มีรถมากมายเลยครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความชอบแล้วครับ สภาพโดยรวมคือสวยครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ แบบนี้เลยนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หากใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนนะครับ จะมีรถมาลงมานำเสนอเรื่อยๆครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ใครที่หารถใช้งานราคานี้ถ้าท่านรับได้นะครับ ก็ได้สภาพได้ปีครับ โดยรวมแล้วครับ Ford Ranger ก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แพงไม่แรงครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ สนใจไปเช็ครถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ